ปัญหาหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของมลภาวะครับ ชุมชนหมู่หนึ่งตำบลนครชุมของเราเนี่ยมีทั้งประชาชนที่เป็นผู้อยู่อาศัย แล้วก็เป็นทั้งประชากรแฝงที่ผ่านไปมาสัญจร เมื่อขาดการคัดแยกขยะเนี่ยทำให้เกิดการล้นและเพิ่มพูนของขยะ จะเริ่มปัญหาอย่างแรกเลยคือส่งกลิ่นเน่าเหม็น สิ่งที่ตามมาคือสัตว์แมลงหนูรบกวน มันส่งผลต่อสุขภาพสุขลักษณะ พลานามัยของคนในชุมชน นี่ยังไม่นับไปถึงขยะอันตรายอย่างเช่นพวก power bank แบตเตอรี่ที่หากไม่คัดแยกแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้
จะมีก็ พวกถุงพลาสติก ถุงอะไรเงี้ยตอนนี้เรายังหาวิธีกำจัดไม่ได้ ส่วนเศษอาหารถ้าว่าอย่างมีกิจกรรมเยอะๆมากๆอะไรแบบเนี้ย ก็จะ มีชาวบ้าน ที่มีการเลี้ยงปลาหรือ เลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้ใช่เขาก็จะไปให้ แล้วส่วนใหญ่กิจกรรมของเราก็ไม่ได้มีบ่อย ช้าๆนานๆจะมีทีนึงส่วนภายในเนี่ยเราสามารถพอจะควบคุมได้
เพราะโลกร้อนไม่ใช่เรื่องเล็ก มหาวิทยาลัยเล็กๆ จึงคิดการใหญ่ จับมือกับชุมชน ลุกขึ้นมาช่วยโลก มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET มีบทบาทสำคัญของการเป็นศูนย์ต้นแบบการเรียนรู้ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า โดยมุ่งเน้นการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อฟื้นฟูและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นแบบอย่างที่ดีต่อชุมชนและสังคมโดยรอบ ปัจจุบันชุมชนวังยาง มีแหล่งทรัพยากรในชุมชนที่หลากหลาย หน่วยงานท้องถิ่นมีการบริหารจัดการทรัพยากรด้านการจัดการขยะไม่อย่างต่อเนื่อง แต่พบปัญหาด้านความตระหนักรู้และความร่วมมือในการใช้ทรัพยากรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดของเสีย สร้างขยะ สร้างมลภาวะต่อสภาพแวดล้อม ดังนั้น มหาวิทยาลัยจึงเป็นนกลไกสำคัญของการเป็นฐานองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะ ยกระดับพื้นที่สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้การจัดการทรัพยากรชุมชน ด้านการจัดการขยะชุมชนวังยาง อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างองค์ความรู้และความตระหนักรู้ด้านการจัดการทรัพยากรในชุมชน การหมุนเวียนการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ให้เกิดประสิทธิภาพ โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนให้มีความยั่งยืน 2. เพื่อกระตุ้นและสร้างจิตสำนึกให้ชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการขยะในระดับครัวเรือน ตามหลักการ 3RS 3. เพื่อสร้างแนวปฏิบัติในการจัดการขยะให้แก่ชุมชน โดยกำหนดให้หมู่บ้านวังยาง หมู่ที่ 1 ตำบลนครชุม อำเภอเมือง KAMPHAENG PHET เป็นชุมชนตัวอย่าง 4. ร่วมมือกันส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการจัดโครงการและกิจกรรมที่เสริมสร้างองค์ความรู้ ความตระหนักรู้ให้แก่ชุมชนในการจัดการขยะ วิธีการดำเนินการของศูนย์การเรียนรู้ได้แก่ 1. จัดโครงการหรือกิจกรรมสนับสนุนองค์ความรู้และสร้างความตระหนักรู้เรื่องการจัดการขยะชุมชนตามหลักการ 3RS 2. จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนต้นแบบณหมู่บ้านวังยาง 3. ร่วมจัดทำแนวปฏิบัติในการบริหารจัดการขยะกับองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุมและชุมชนวังยาง 4. ส่งเสริมและสนับสนุนผลักดันให้ชุมชนวังยางเป็นชุมชนตัวอย่างในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง 5. ประชาสัมพันธ์โครงการศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนที่ทำร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุม ชุมชน วัด โรงเรียน และผู้ประกอบการ
การจัดการของศูนย์เรียนรู้นั่นก็คือเป็นตัวอย่างให้กับ คนที่เข้ามาเรียนรู้ขณะเดียวกันก็ทางมหาลัยก็ได้ไปเผยแพร่ให้กับเด็กนักเรียนของผมด้วยเด็กๆก็รู้จักวิธีการแยกขยะถ้าสามารถปลูกฝังให้เขารู้ตั้งแต่ตอนนี้ผมว่าอนาคต ระยะยาวเนี่ยจะได้ผลตรงที่เขามีจิตสำนึกในเรื่องสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ผมว่าจะเป็นประโยชน์กับเยาวชนมากครับผม
เมื่อจัดการขยะได้เหมาะสม คนในชุมชนมีความรู้ ขยะก็ไม่ล้นเมือง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็ลดลง นี่จึงเป็นภารกิจพิทักษ์สิ่งแวดล้อมระดับโลก ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ได้พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ การจัดการทรัพยากรชุมชน ด้านการจัดการขยะชุมชนวังยาง ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหาสภาวะโลกร้อนได้ ศูนย์การเรียนรู้ยังเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนใกล้เคียง รวมทั้งเยาวชนที่จะได้เข้ามาศึกษาหาความรู้อีกด้วย มาช่วยกันรวมพลังปกป้องโลกใบนี้